สวัสดีครับ ผม บี พี ไนน์ ครับผม วันนี้ บี พี ไนน์ จะมา ทำความสะอาดห้อง ทำความสะอาด ทำสวนทำอะไรครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ไม่ต้องหนู
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ตัวตาไม้
อ๋อ ทำความสะอาดแล้วก็เอา ปลูกปลูกต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
ปลูกดอกไม้
ได้
อ่ามาไม่ช่วยเพาะไหมมา มา มา มานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเพาะเอาดินใส่อันนี้ก่อน อันนี้มาตื่นมาตั้งแต่เช้าก็ไม่รู้ทำอะไรนะคุณผู้ชม แล้วก็ ทำความสะอาด อันนี้หน่อย ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวแล้วครับผมเย็นเย็นเจี๊ยบเย็นไหม
แดง
เย็นแล้ว เย็นมากเนาะ
แดง
<coughs> ได้ยินแต่เสียงนกเสียงอะไรร้องเจี๊ยบเจี๊ยบใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ
ได้
ไม่ใช่ อันนี้ยื่นบังพ่อทำไมมานี่มานี่มานี่ มามานี่มานี่มานี่ขยับมานี่ขยับมานี่ ขยับมานี่ช่วยพ่อนี่ อืมอืม อืม ทำความสะอาดนี่
แต่นี่ด้วย
โอ้ สะดกคุณผู้ชมสะดกมากครับ
ไม่ทำไมอ่ะมา
อะไรลูก
ทำไมจะไปน้อง ทำไมทำไมทำไม
ไนกี้
ทำไม
ความรักเอ่ย เดี๋ยว มานี่มานี่มานี่ลูก นี่นะ ช่วยพ่อทำงานไหมนี่ ช่วยพ่อไหม
แล้วอะ
ช่วยอะไรช่วยอะไรช่วยเป็นตื้อไห้ ฮะ มามา ช่วยเป็นตื้อเอานี่ ฮะ เอามานี่นี่นี่ช่วยอยู่นี่ช่วย โอ้ย
ตั้งเป็น
ตามเป็นสติกันวะ อ่ะอย่าจับอย่าจับอย่าจับ ไป เปิดพ่อเนี่ย หืม
ด้วย
หืม
ด้วย
อะไรนะ
ด้วย
อืมอย่าเล่นเดี๋ยวมันบาดมือ เดี๋ยวบาดมือเลือดออกเลยนะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวเลือดออก
ได้
อันนี้ทับทิม
น้ำด้วย
อืมลูกทับทิม ลูกทับทิมทับทิมกินได้ไหม กินได้ไหมครับ
ไม่ได้
กินได้โอเคกินได้ อืม
โอ้
ต้องเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ให้มันด้วยจะได้มัน
โอ้
จะได้มีลูกโตๆจะได้กิน อืม
อืม
กิน อืม อืม
จะจะไปจะไป
<laughs> วันนี้ต้องทำความสะอาดให้เลี่ยมเลยวันนี้ วันนี้ว่างๆก็ตอนเช้าไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยต้อง ทำความสะอาดหน้าบ้านให้ครับ ได้ นานๆจะได้กลับบ้าน ไปทำงานก็เดือนสองเดือนก็จะได้กลับทีนึง อันนี้ก็น่าจะ
กูไก่
อยู่บ้าน
บ้ากูไก่
ฮะ
กูไก่
ไก่ โอ้เนี่ย แม่ ไก่เข้าบ้านแล้ว ไก่เข้าบ้านแล้ว ไหนได้กี่ตัว โอ้ มาดิ ไก่เข้าบ้านครับผม ต้มไหมนะ ต้มไหม ปล่อยเลย
ไป
มาปล่อยเลยไหม ปล่อยแล้วครับ ไปแล้ว ปะการเรายังไม่เสร็จนะลูก
mình đang đang buông hơi
แม่นบ่
จ้า ขนาดนั้น
เหมือนทมเฮ้ย
จ้า
โอ้
จ้าลูกพ่วงเฮ้ย
มาลูกมามา อ๋อ ลงมือมาเวียอยู่ที่ซีมอดได้ดิ้ง อันนี้ก็ บางคนอาจจะงงๆนะครับว่าเอ๊ะพูดภาษาอะไร ฟังไม่เข้าใจ นี่ก็จะเป็นภาษาอีสานใต้นะครับ
อ้าวพวงตัวขนาด
เป็นภาษา ภาษาเขมรนะครับ ไม่ใช่ภาษากัมพูชานะครับแต่ เป็นภาษา อะไร มันก็ ถ้า พูดกับ ฟัง ภาษากัมพูชาเข้าใจไหมเข้าใจนะครับ มันคนละคนละแบบครับ แต่ สื่อสารกันรู้เรื่องไหมก็รู้เรื่องบ้างครับภาษานี้
นี่
การทำอะไรนะ
นี่ จ้า
ก็เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นายด้วยครับ
กูไก่
ฮะ
กูไก่
ไก่เหรอ
อืม น้ำดิง แม่ดำดิง
ได้หรอ เราไปยืนบังกล้องอะไรนะ
อ้าวโทษทำกล้อง ไม่รู้
ใช่ไหมการ ไปยืนบังกล้องดูทำไม ผมไม่เข้าใจ ใช่ไหมการ
ครับ
เป็นตาดิง
ครับ
ดิง แม่กล้วยกล้วย แม่กล้วย
ครับกล้วย
กล้วย
อันนี้ผมก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็หน้าบ้านตรงนี้ผมตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ เออพาลูก ลูกสาวไปโรงเรียนแล้วครับแล้วก็เดินเก็บใบไม้ หน้าบ้านก็จะมีต้นต้นอะไร ต้นต้นคูนต้นอะไรไม่รู้ เออต้นคูนอะไร แล้วก็เดินเก็บใบไม้เรียบร้อย เออวันสองวันจะได้เก็บทีนะครับ นี่ครับ ต้น ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ